นี่สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator สิบเก้า นั่นเองครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สามดี ครับผมนะฮะ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปส่งรถนั่นเองครับผมนะฮะ ก็ คันนี้จะเป็นรถสไลด์นะครับผมนะฮะพรศักดิ์สไลด์คาร์นะครับผมคันนี้เป็นรถที่ มีอยู่จริงครับผมนะฮะ เป็นรถสไลด์สิบสองล้อนะครับผม เป็นฮีโน่เจ็ดร้อยนั่นเองครับผมซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับผมแล้วนี่เราจะไปส่งรถดำนะครับผมนะฮะหกล้อนะ ของน้ำฝนน้ำซิ่งนั่นเองนะครับผมก็เอามา เช็คระบบนะครับผมแล้วก็จะเอาไปส่งลูกค้านั่นเองครับผมนะฮะอืม นี่เป็นเต็นท์ของเราครับผมเต็นท์ที่ รับรถมา มาซ่อมมารีเขาเรียกอะไรวะ <laughs> มารีวิวนะครับผมนะอืมทำให้มันแบบ เช็คความเรียบร้อยนะครับผมนะฮะอืม โอ้คันนี้ครับผมก็ผมเล่นไปนานแล้วนะคันนี้นะฮะ ไม่ค่อยได้ออกงานครับอันนี้เป็นจะเป็นรถแบบสไลด์มีมีรอกครับผมนะก็ สามารถสไลด์ลงแล้วก็เอารอกดึงได้เลยครับผมนะฮะส่วนวิธีการเอาขึ้นนี่ จะซับซ้อนหน่อยครับต้องมีรอกต่อมี อืมตะขอนะนะครับผมนะเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนแล้วกัน <laughs> ก็ใครที่อยากดูวิธีการเล่นนะครับผมก็พิมพ์คำว่ารถ รถอ่ารถสไลด์พรศักดิ์สไลด์คาได้เลยครับในช่องวิดีโอนะครับผมจะ มีคลิปที่ผมทำลากรถขึ้นนะครับผมนะอืมนั่นเองครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้ใช้งานนะ เราเอารถขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เราก็จะพา ไปส่งที่ บ้านลูกค้าเลยครับผมอืม นี่ แตรลั่นๆเลยทุกคนครับผม ไฟเลี้ยวกระพริบแบบ น่ากลัวมากทุกคน พริบเร็วเกินนะฮะ โอเคขับไปเลยนะฮะ ออกจากเต็นท์ของเราครับผมโอ้โหสวยครับคันนี้ ระบบไฟนี่รอบคันครับ อืมไฟท้ายแต่งครับไฟท้ายของ บัสด้วยครับผมแต่งสวยครับ ไม่ไฟเลี้ยวไม่ติดวะไฟหลังเนี่ย เอ้ย ไปครับ เราจะไปทางทางเล็กดีกว่าครับผมนะนี่ นิ่มๆเลยนะฮะคันนี้ พวงมาลัยใช้ไม่ได้ผมไม่ได้ต่อไว้นะ ขับลำบากเลยทีนี้ โอเคครับผมปรับ ภาพนิดหน่อยครับผมโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ กระตุกอย่างรุนแรงครับผม โอเคฮะไปกันต่อครับผม โอ้โห ขนาดปรับภาพแล้วยังมีแหลกนะครับผมทุกคน เกม Farming สิบเก้า นี่โคตรกินทรัพยากรเลยครับผมนะ ยี่สิบห้ายังไม่แหลกเท่านะครับหรือจะเป็นที่ map ใหญ่ครับ map นี้เป็น map ไทยนะแล้วก็น่าจะใหญ่นะทุกคน ไปฮะโอ้น สุดซอยสุดซอย <laughs> อือหือเราขับถูกเลนเปล่าวะเนี่ย ต้องเลนนี้ว่ะเออ แมปไทยนะเว้ยแมปไทย <laughs> อือหือ เอ้สวยงามครับ นี่เราจะข้ามสะพานข้างหน้าไปครับ ไปที่ บ้านลูกค้านั่นเอง อุ้ย อืมสะพานข้ามคลองฮะ go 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 เฮ้ย ติดท้องโอ้ย <laughs> โอ้โหเลี้ยวผิดอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเลี้ยวองศาไม่ได้ติดท้องเฉยครับทุกคน แหมต้องตรงๆนะฮะอือหือ งานนี้เตี้ยเกินไปไม่ดีฮะโอ้โห เจอสะพานหลังเต่าไปเรียบร้อยเลยนะทุกคน ไปต่อไปต่ออือหือ นี่มุมมองด้านในคนขับครับปูนปูนโอ้โหแรงแรงแรงทุกคน โอ้โหดูต้นไม้นั่นนะฮะสวยนะทุกคน <laughs> เรียกต้นอะไรอ่ะที่เป็นร่ม กลางๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ไม่ค่อยเคยมาไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับ โอ้โหแปลงแปลงนาเยอะเหมือนกันนะฮะถ้ามาเกี่ยวแถวนี้ก็น่าจะ ได้ข้าวเยอะฮะ <laughs> โอ้โห frame rate ตกอีกแล้ว บ้านลูกค้าอยู่ไหนวะเนี่ย เหมือนหันไปทาง ทางที่มันมีรายละเอียดเยอะฮะมันก็จะแหลกเลยทุกคนเนี่ยต้องหันมาแบบนี้ พิ้วๆเลยนะฮะโว้ my god โอ้โหดูรถสวยทุกคนสวยมากนะฮะ เอ้ เอ้ยถึงหมู่บ้านลูกค้าแล้วนะครับผมโอ้โห บอกว่าให้ลง ไว้ที่ปั๊มนะนู่นนะฮะ แล้วเติมน้ำมันแล้วก็ ใช้งานได้เลยฮะเออ <laughs> ไปไปไป หกล้อนี่ก็เป็นของ คุณน้ำฝนน้ำซิ่งครับผมนะฮะเออ ก็เป็นเน็ตไอดอลนะครับผมนะฮะ คนดังเหมือนกันครับ ใครที่ ติดตามเกี่ยวกับรถ รถดำรถอะไรก็น่าจะรู้จักนะครับผมเฮ้ย ลงที่ปั๊มเลยนะครับปั๊มอะไรวะเนี่ย ปั๊มเอสโซปั๊มเสือนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะเอ้ย อือหือ ดู ความสวยงามครับผมแล้วก็เอ้ย ปูนนี่ขาวจั๊วเลยทุกคนนะไม่มี detail ของ อะไรเลย <laughs> เออโอเค เดี๋ยวผมจะเอารถลงนะครับผมจะทำยังไงเอ่ย สไลด์ลงโอ้ย รถไม่ลงด้วยทุกคนดูเป็นไรเนี่ย เอ้ยลงด้วยลงด้วยโอ้ยแจ๋ว ตอนแรกนึกว่ามันไม่ลง นี่ครับวิธีการเอารถลงครับผมเอ้ยโอ้โหเท่จัดเท่จัด เท่จริงฮะ อืมเสียดาย พื้นนะครับผมไม่มันไม่มี detail นะครับผมทำให้ไม่ เกือบเกือบสวยแล้วทุกคนแต่พื้นโอ้โหไม่ได้นะฮะ เฮ้ยขอถ่ายถ่ายรูปสักหน่อยแล้วกันจึ๊ก ดูครับผม โอ้ ถาดสไลด์ของเราครับสอง step นะฮะทุกคนใช้ได้จริงครับใช้ได้จริงนะฮะ ลืมปลด belt ครับผมอืมปลด belt ก่อนลูกพี่ อืม นี่ ปลดพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ ขึ้นรถไป นี่แล้วก็ ค่อยถอยออกครับ ที่จริงมันเป็นรอกนะทุกคนนะต้อง ปล่อยรอกแล้วมันก็จะลงเองครับ นี่ ดูเสียงครับยังโหด บอกให้ลงไว้ที่ปั๊มนะฮะเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาเอาครับเติมน้ำมันเต็มถังแล้ววิ่งงานเลยนะฮะโอ้แจ๋วฮะ สุดจัดครับผมคันนี้ เอ้ย เอ้ยโหเสียงแตรสุดยอด ภารกิจของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บถาดสไลด์ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเตรียมขับกลับบ้านครับผม เอ้ยดูโอ้ยสวยงามนะทุกคน นี่เปิดไฟให้ดูก่อนแล้วกัน นี่ไฟรอบคันปิ๊บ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 ไม่มีไฟวิ่งนะทำไฟวิ่งนี่สวยเลยนะ เออเอ้ยโอเคเก็บถาด ไอ้เก็บถาดนะฮะ จึ๊กสไลด์ขึ้นมา อืม นี่ นี่ดูถาดเขาครับเป็น รูๆกันลื่นนะทุกคนนะครับมีเบลต์ไว้คล้องด้วยครับผมนี่โอ้โห สวยงามครับผม โอ้โหดูพื้นปูนเงาแวบนะฮะ โอเคครับผมนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมนะส่วนใครที่เข้ามาใหม่ยังกดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบาย